ครับยังยังยัง
เอาตุ่มลงมาถึงทางตัวนี้
ครับ
<laughs>
นะ
อึ๊บ
คุณนะปลาคอน
ครับบ่เอาว่าใดเนี่ยมันติด
คอนชาคอนแน่นะ
ครับ มันติดตายเนาะ
มันสิตาย
เออ
โอ้ปลาดุกก็มีบัดกำที่ละแปดรถเพียงพุ่นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> อื้อหือปลาดุกครับปลาดุก
คอนชาคอนแน่
ก่อนครับคนเนี่ย
แล้วเขาจะเอาเกี่ยวเขาเนาะ
ครับ
เขาจะเอาเกี่ยวเขาออกเลยมาถอนนะ
เดี๋ยวเกี่ยวเขาแล้ว จะเอาไปป้าเนี่ย
เมื่อวานยายก็มาหาอยู่อัน
โอ้
เพิ่นมาหาสงสัยเพิ่นบ่เห็น
โอ้ยแม่นบดเอารถนะครับ
ไม่หมดเลย
โอ
โอ
พุ่นอ่ะ
้
้
เพิ่นนะ
ปลาคอน
แต่เคียงหน่อยหลายเนาะ
อืม
ปลาขี้เหล็ก ยังละเฮ็ด
เอาไปกระต่ายเนาะ
เออตาย
ครับไปปล่อยซะ
คอนชาคอนแน่
พุ่นอ่ะ
ปล่อยลงสระ
น้ำจนหมดเลยเว้ย
<laughs> โอ
พอดี้โอ้มีอีกอยู่ตัวนี้
คุณนะ
นึกว่ามันหมด
อืม อืม
อื้อหือ
เนี่ย เนี่ย
อืม นี่หอดปลาตองครับพุ่นน่ะ
ปลาตอง
อืม
<laughs>
ปลาตอง <coughs> ปลาตองหน่อย
ลงบ่ทันนะ
มันน้ำท่วม
ครับ ลงบ่ได้ซ้ำที่
ลงบ่ได้ซ้ำ
ปลาตองไปก้อนหมูน้ำ
อืม
น้ำขอบนะ
ไปว่าหันหมูที่
อืม
อ่าเบิดแล้วครับ โอ้ยังเงิน พุ่นน่ะ อื้อหือเบิ่งเอาครับพุ่นน่ะ
นั่นน่ะ
ปลาดุก
อือหือปลาดุก
ปลาดุกว่ะ
พอดีปล่อย ใส่สระ ยิงซ้ำ
เบิ่งบวกนาครับบัดนี้
อ่าหมดแล้วบ่
มันเลยบ่
แล้ว
มันน่ะคุณน่ะ
บวกเดียว
คุณน่ะ
ได้เป็นถ้วย
บวกเดียว คอนกันอยู่
ครับ
เบิ่งให้หน้าครับนี่ใส่ให้หน้า ครับเจ้าเกี่ยวเขาแล้วนี่ รถเกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้ว
รถเกียร์แล้วแล้ว
เออ
ปลาลงบ่ได้
เอาลงมาได้น้ำท่วม
อึ๊บ
นะ
นั่นน่ะ อืม
อืม
เอ๊ะเอ๊ะ
อืม
อืม
โอ
ปลาดุก <laughs> ว่ามันปลาคอกำเบิดแห้งติ
้ อืม
ไม่รู้
เบิดแล้วครับบวกนี่
มาเลยบ่บวกนี่
ครับบวกหนึ่ง อืม
อิหยังเลยดังจุ๊บ
อืม โอ้ยปู โอ้มึงเหรอครับปลาดุก
อืม
อืมดิ
เอ๊ะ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 
เนี่ยปลาดุก
โอ้ปลาดุก
เนี่ยตัวนึงเดี๋ยว คอ
ปลาขอนนะครับนี่
ปลาขอนปลาขอน
อืม
ปุ่นน่ะ ปลาดุกแม่เอ้า
อ๋อ ดิดิเห็นแต่สันตัวนี้
อืม
ปลาดุก โอ้โห
นี่
อืม
โอ้โตไข่แน่
<laughs>
ปลาขอน
ทำซ้ายเท่าแล้ว
<laughs> สนิทแล้วจี
นั่นเองนั่นเองนั่นเอง
เอ้านี่ดิ โอ้ปลาดุกเพิ่น
เพิ่นลี่ครับเพิ่นลี่
ลี
ปุ่นน่ะ โอ
อืม้ นี่ปะ โอ้ ปลาดุกหน่อย
นี่ปลาดุกได้คำนี้ก็ได้เอ้า
อืมเอ้าหลุด
โอ้
รอดครับรอดมือรอดนิ้ว อืมเบิดแล้วครับบ่วง
มืด
เมื่อไหร่
มีอีกวะ
มีบ่บ่วง
มีอีกไหม นี่เป็นน้ำคุณ
โอ้ยรอดนิ้วครับรอดนิ้วไปแล้ว โอ้
หูปูอีกแล้ววะ
มีหอดหูเอียน
ปลาคอ
นี่
เอ๊ะ อืม
มันหลบก่อน
หมุนไปพุ่นละ หมุนขึ้นน้ำห้อยรถเกี่ยวละ เอา นี่ปลาคอ
เบิดแล้วครับ บ่วงเบิดแล้ว
โอ้
อืม โอ้
ใช่
กูล่ะ
โอ้
ปลาดุก
ปลาดุก
เพิ่นลี่ครับเพิ่นลี่ ไปบ่ได้แล้ว
ไปไปเลยต้องรีอย่างเดียวหรอบัดนี้ดิ เด้ปลาคอ
อืม
แม่นบ่
เนียน อืม เอ๊ะห่วย
อืมปลาดุก
ง่าย
กำเบิดแห้งบ้านบอกว่า
<laughs> กำรถ ยังท่านได้มีดอก
อืม
ยังยังบ่มีกำเลย
นั่นดี
อืม
เบิดครับบัด
หมดแล้วบ่
เมื่อไหร่
เบิดแล้ว
หมดแล้วบ่มอง เฮ้
เห็นดู
พูดอ่ะ
นะ อาคอน
โอ้
ลายเนาะ
ปลาดุกปลาคอปลาเค็ง
ครับ ปล่อยไปแต่
เกือบตาย
ครับเกือบตาย
พอดี
ไปไปสะ
ปล่อยสาครับบัดนี้
ไปซาไปให้มันใหญ่
โอเคครับ นะครับรักษาสะเป็นรักษาให้หน้า
<laughs> ให้ใหญ่
แหงไว้แล้ว เจ้าเกี่ยวของแหงไว้แล้ว มูนิมสุดท้ายในมือขอนครับ
<laughs> หอนอยู่เจ๋ให้
เออ
หน้าพอดีมึงแก่
โอเคครับสวัสดีครับ
พอได้นี่
ทางพูดปลาตองบ่อ่าปลาตองแล้ว
อื้อหื
นี่ปลา
อเข่ง
อืม
คอใหญ่
มาลูกเข่งมา
มือเดียวมือเดียว
ลองรูปที่ตรงมือเออเออมันตัวเดียวแหละ
โอ้ มือเดียวว่าซั่น
นี่
โอ้
อันเดียว
เออ
โอ้ยของแท้
เอาดิเอาดิเอาดินี่ดู
ปีศาจต้องเสร็จปีศาจต้องเสร็จนั่นน่ะคาถาอยู่ครับ
นั่น
อ่า
ปุ่นน่ะ
โอ้ตัวใหญ่ด้วยครับผม
ค่ะ
ยังอยู่
เป็นโล่เลย ไปลูก ข้อปลาดุกอย่างเดียวครับ
คาถาปีศาจ
ตัวน้อยเดี๋ยวปล่อยน้ำมาใส่มันขึ้นเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปเสียบไว้ซะก่อน
เนี่ยดิ
เอาไปเชื่อมก่อน
นี่เสียบไปมัน
ครับ
เรียกปลาเสื่อม
น้ำไหล คุณรู้เอาใส่
เดี๋ยวเห็นหางมัน
น้ำมันน่ากลัวดิ
เห็นมั้เห็นมั้
คอ มีไหม
มันจะไปเชื่อม
ครับโอ้ไปเสื่อมไปเสื่อม
อ่าถูก
อืมเขาเหลือกับปลาเสื่อม
เฮ้อะไรอะ
เสื่อมปลาขาว
อืม
เต็มมือเลยลูก มันยังพอเสื่อมไปยัง
จ้ะปลาเสื่อม เสื่อมก็ปลาสูตร
นี่ครับปลาตองไม่รู้
นี่ครับ
ไหนเบิ่งกันหนาติ
นี่
อืม
เสื่อมครับงามงาม ประสูตร
ผมไม่ตัวนี้ก็ได้
ย่านระเบิดเดี๋ยวนี้โอ้ย
นี่นะปลาคอปลาคอ
ใส่ใส่ใส่
อย่าไปอย่าไปแย่งบ่
นี่นี่เห็นแล้ว โพแล้วโพแล้ว
เอาไม่รู้พูดจับทั้งพูด
แหงมาแล้วสองตัวไปหัน
สองตัวเนี่ย
อันนี้ตัวหนึ่งอยู่เทิง
สาม
นั่นดิ
หนึ่ง
หนึ่งได้เห็นตัวเดียวหนึ่งสองตัว
นี่ดิตัวที่สอง
อันนี้อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
สอง เอา
มา
สิส่วนยางออมสาอยู่
กำแห้งบ่ได้เลยมือ
เนี่ย เอาออกอีกแล้วนี่
เออ
กำบ่เขาเลย
เอียงเนี่ยบ่ได้ได้มันโดดอย่างเดียวเพิ่น
นี่ครับอยู่
โอ้ยเอาไปนั่ง
ไป
ขอลองมาตรวจมันก่อนว่ามีหัวบ่มีปะ
ถิ่นทางเที่ยวคนเนาะ
ก็เจ้านอนอยู่นี่
ถิ่นทางเที่ยวเขาเจ้าเนาะ
เครื่องเดือนพุ่นเด้
อืม
เนี่ยปลาเสื่อม โอ้ปลาเต็มมือเลย
วันนี้คือเห็นบอลดีอยู่
เออ
นี่แล้วกับกับกับ
ปาดสิบ่กุบกับ
<laughs> ปลาสูนี่บ่
ไปสูบไปสวบเลย
อืม
ปลาสูสัวปลาน้อยบ่
ครับ ครับสวบกันนะ แต่อันบักกึบกึบยังไงขึ้นไปแล้ว
เอาไป
เฮาขึ้นแล้วรอบแรก
มาจังไปเบิ่งผลงานมันขึ้นหรอก เบิ่งนี่สักก่อนนี่โอ้ปากกา
อืม
เอาเนี่ยพี่ไปปิ้งเจียวเขานะ
เอ๊ะตอนยกสะดุ้งปลาคอขึ้นหลายอยู่
อืม
อันยกแบบซุ่มๆนี่นะ
เฮา เฮายกหมดแล้ว
มันซ้ำนั่นบ่
เฮายกเอาหมดแล้ว
สะดุ้งยกออกมาแล้ว
จะต้องยกเบิดบ่ โอ้เห็นบาปลูกหลานหลาย
ไม่มีเลย
มีคันมีบ่
ดินเชียง
บอกเขียงน้ำบ่นี่
เอาไปอยู่ครับ
ไป
เฮ้ยมาปลาคอ
จะโตนะแม่ปูเอ้ย นี่ไงเนี่ยมาเรียนสำมิตรลีเลย
มีจิลีเลยบัด
เว้ยปู
เอ๊ะตัวที่มันบอลอยู่นี่ไปใส่อะ
มึงจะ
ปลาคอ
ได้แล้วครับ
มา
ได้หรอบ่
ได้อันโตเมื่อกี้เนี่ยมันข้ามลง
อ๋อ
โอ้มันขาไปพุ่นแล้วบ่
หาอีกแล้วรู้
เด้ปลาคอนั่นน่ะ
หากัน หากันจะหาอะไรไอ้เอ้ยเจ้า
นั่นดิ
นี่เห็นไหม
โอ้คือกาตกปะ
ตกอย่างเดียวเหยียบอย่างเดียวให้มันหักข้ามันจึงบ่งอก
แม่นบ่ล่ะ
โอ้
บ่มีเข็มเด้
ใครผู้ไม่แม่โอ้ผู้ผู้ไม่แม่โอ้พี่
โอ้ยเดือนหนึงพอดีปากเงี้ยงปากเงี้ยงปากเฮาจึงบ่งอก
บ่แม่นบ่งออกดอก
มันจังปวด
มันมันมัน
นี่ครับตัวนึงเห็นแต่หาง
มันออกเอง
อืม
นี่
ร่างกายไล่ออกเอง
ครับ ถอดออกป๊อดจับเงียงเลยล่ะเงียงเท่านี้
บ่
เดือนหนึงพอดี
เงียงยาวๆ
บ่
อายันว่ามันคือเป็นเดียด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 ขึ้นมา
มันนี่ปวดปวดเดียดเดียดเถอะเนาะ เดือนหนึงน่ะ จังมาเบิ่ง
อยู่ซื้อมาอันคิดออกแต่ปลายมันมันปูดออกเองเลยบัดนี้
อืม
เป็นผงแล้วข้างในมันบ่มีเนื้อหุ้ม
หึหึหยังคือดินดินอยู่นี่
นี่แหละครับโอ้พี่พี่พี่ล้างแหงแล้วพี่
ใช่
เดี๋ยวล่ะ โอ้มันขึ้นไปอยู่ทั้ง
นั่นดิ
โอ้ทั้งโคกนี่บ่เบิ่ง
โคก
โอ้ห่วย
ทางนี้
ฮ่าฮะ
อิหยัง
โอ้เอียนครับเอียน
เย็น
นี่วิธีจับเอียนจับสิบีบเอา
เอาใส่ใส่ล่ะ สวิง
เดี๋ยวครับเสียวไปปล่อย เดี๋ยวนะครับเด้อ
คูโอคูอยู่พุ่น
ได้แล้วนะพี่
เนี่ย
เสียวแทนเจ้า
เฮ้ย เดือนนึงว่าจังเอาบ่งอก
เลียนรถใส่ นั่น แอนตาซินไม่จ่าย
ครับนี่เสียวไปปล่อย
แอนตาซินไม่จ่ายอีกแล้วอ่ะ
อีก
แห้งวะ
พี่ลูกพี่เห็นแต่หัวเห็นแต่หัว
อืม
นี่ปลาเนี่ย
อยู่ในป่าแท้
นั่นดิ
บ่เห็นเลย เอ้ย กูไปอยู่เทิงคักแท้วะ
โอ้ กูได้ดูกลวะ
เย็นได้หนิติ
ฮึ
ฮะ
อ๋อ
พี่ออกมาทางนี่
แปลวออกนี่นะแปลว
น้ำไหลบัวๆเลย
จกกระจกน้ำอะไรเหรอพี่ ยังไง
เฮ้ยขี้ต้ม
มือครับเอานิ้ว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 มือ
ขี้ตมมันอยู่
<laughs> นี่มือ
ออกแล้วลงแล้ว
อืม
นั่นดินั่นดินั่นดิ
มันเลย
ลีครับคุณลี
ได้ไว้
รุ่นนี้น้ำไม่หลับกะย่าน
อืม
มึงนั่งติ่ง
อย่าไปย่านมัน
น่าทึ่งอยู่
เบิดลูกพี่เอ้ย
เมื่อละ
มี
สานี่เป็นจังซี่เนาะ
โอ้ยสายกี่ตัว
น่ะ
โอ้
น่าสงสาร
โหยังพี่หูยังพี่
ใส่
เบิ่ง
บ่รู้
เบิ่งหู
อืมไม่ถูกนะยัน
มาจกไหม
น้ำมาจกแม่มดิ
มาจกเด้อติ
หูยังพี่ดี
เย็นดีเลยเปียก
หูเย็นวะ
ครับ จกปงเลย นี่บ่
เออ
ถ้าจบอยู่ จบบ่ได้มืองอบ่ได้เลย
อ๋อ
ไม่ไปหาหุ้มหลงแรง
อืม
โอ้ห้อยยันมันรวยลงมันก็เต็มเลย
เย็นมั้งคุณ
มีแต่ห้อยเอียน
ครับ นี่เลยมาเบิ่งเลยห้อยมันเดือย
อิหยัง รุนแรง
ลงแล้วเนี่ยยันนี่เบิ่ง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 ห้อยมันลง
อืม โอ้ผีแล้วเลาะกิน เบิดลูกพี่เอ้ย
เมื่อละ
โอ้ไปถึงบน
น่าสงสารป่า เอาเอาอิหยังล่ะนี่
อะไร มา
เนี่ย
นั่นนี่นี่นี่
ไม่รู้
อุปกรณ์เลย
นี่นี่ละ มันลงมาแต่ผุนล่ะ
คนใหญ่
คอคอนี่
อืมตัวนี้เติบ
ตัวนี้เติบปนอิ่มอยู่
ปลาตัวเดียวเลี้ยนอ้อมน้องบ่
<laughs> บ่อนค้างพี่แล้วบ่อนค้างวุ่นวะ
อันนี้แล้วที่ยันช่วงว่าเวิร์ดเวิร์ดว่าเขาว่าไปตองบ่ คอใช่ป่ะ
อืม
โอเค
น่ะ
อ่ะโอเค
มาครับ
โอเค
หมดละ
นี่ละ
เพิ่มบางผลงาน
มันแล้วกัน
นั่นเด้ยัง
เนี่ยผลงานรอบ
นี่ละ
ได้อยู่
นี้เฮา
เขาเที่ยงพอดีเก็บไว้แล้ว
พอได้กิน
<laughs> โอเคครับหมดละครับสุบสะสามีครับผม สวัสดีครับ
ปลาดุเดือด นี่ปลารุ่น
พ่อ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 
อันนี้รุ่นใหญ่
โอ้ยดูสิกล่อง จ่ายมือเนี่ย
หมื่นห้า
นี่ ไอ้ละว่าได้อยู่ตัว
นี่อันนี้ปลา
มันหลายรุ่นตัวนี่เนาะ
โอ้ปลาคอหน่อย
หลายก็ตายเท่าอยู่สิบเท่าอยู่
ปลาคอใหญ่
มึงผมครับ
นี่ปลาคอใหญ่
เอาไหมไหม
เมียตัวใหญ่ไอ้จอยค่ะจังไหนคอน้อยยังอยู่พี่อยู่
เออเอาไว้นั่นล่ะเตรียมไปนะ
ยังมี จ้อย เอาเข่งแม่นะเข่งน้ำแม่บ่นะมามันรอดตัวนี้ก็ยังวะ
ปลาคอใหญ่
นี่
มาห้องใหญ่
คอหน่อย บ่หน่อยดอกปะ ปานอื่นนี่มีบ่
มันยังรอดอะไร
เดี๋ยว
ไปตองไป
บดุกสิบ่ออกบ่
ไปลุกที่พี่
ใช่บุระถัง
ใส่จักเท่าไรถัง
เอาก็นึกว่าเป็นปลาสิหลายเนาะ
ถังละสามตัวพวก
ก็นึกว่าป่าสิหลายน้องก็ยังตักน้ำมา
จักแล้วตุบตับตุบตับปลาสูตรเลย
แต่เมื่อวานนี่ก็ยังเบิ่งมิดซีรีส์อยู่
ปลาสูตรเลยสวบปลาขาว
นี่ปลายัง
ปลาตองครับนี่
ปะตอง
ปลาตอง นี่ปลาตองผมบ่
ได้ได้อยู่
นี่ คุณนะครับ
นี่โอ้ย
เออ
ได้เงินหลายบาทอยู่ได้ซ้ำนี่
ปลาตอง
อันนี้เด้
ปลาลูก
ปลาเค็งบ่
โอ้โหห่วยปลาดุกตัวนี้
ปลาดุก
เขียงมาจ้อย
โอเค นี่
โอ้ได้เยอะครับเก้าขีด
โอ้ โอ้ได้เข่ง
บ้าได้เป็นโลอยู่ด้วย
โอ้
โลยแล้ว
น่ะนะ
ได้อยู่ แต่ไม่เอาหน่ะไม่ไม่เอาเลยเนี่ย
หมดละบ่
หมดแล้วบ่ลองดูลองดู
บ่แม่นคิดบ่แม่นคิดตัวบ่นี่ เฮ้บ่หมดบ่ติ
ดูว่ามันโดดมาออกมาออกโดดมาใส่เข่งซื้อ
อันนี้ยัง
ปลาเข็งครับ
ใส่น้ำกันละ
เร็วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวที่นี่คนรอยก
เอากูคิด
บ่บ่จากที่ลง
นี่ไปยัง
เก่งครับเก่ง
อืม
อ๋อ เอาปากกาพร้อม
โอ้ย ปลาเค็งกับปากกาอยู่น้ำกัน
ดีไผมาถ่ายยี่สิบก็กับคนละตัว
โอเค
ใครเยอะสิไปตัดเครื่องหัวเครื่องหางบ่นี่
มือปลาบ่หลาย
ไม่ปลา
ตอนใส่รถ
บ่หลายแต่ก็พอได้กิน
การนี่ปลาบ่หลายครับอันนี้โอเค
เอาอยู่บ่ไปเสี่ยง
ครับสวัสดีครับ
ใส่ถุงใส่ถุงไปเลยถุงถุงเลย
อะไรปลาเสี่ยม โอ้นี่ปลาเสี่ยมก็ได้
เดี๋ยวมันบ่ยังยังเลย
เสี่ยมก็ได้หลายโล
ปลาเสื่อมเนาะ
จ้ะ ได้หลายโลอยู่
โอ้ปลาเสื่อมปลาเสื่อมไรก็ปลาคอนี่
งามอยู่ <laughs> ปลาเสี่ยมหลายกว่าอีก
ไรก็ปลาดุกอีกปลาเสื่อมโอเคสวัสดีครับ